จาก filter press เขาจะเปลี่ยนเป็น screw press เราเลย test ให้โรงงานหมึกนะครับหมึกพิมพ์ซึ่งเดิมก็ใช้ filter press อันนั้นที่ผลิตออกมาได้จาก filter press ตากแห้ง นี่น้ำในบ่อของสีหมึกพิมพ์ วันนี้เรามาลอง screw press ครับ ตัว test ของบริษัทพัดพัดครับ กำลัง test กันอยู่นะครับ การทำงานจะดูช่วงเวลาต่อไปครับ
ช่วง test เครื่อง Screw Press ก่อนเข้าสู่กระบวนการรีดตะกอนนะคะ เนื่องจากโรงงานนี้นะคะ เป็นโรงงานหมึกพิมพ์ ซึ่งจะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ในน้ำนะคะ เราต้องปรับสภาพน้ำหมึกพิมพ์ก่อนค่ะ จึงได้เติมสารเคมีเข้าไปเพื่อให้ช่วยการตกตะกอน จากน้ำสีดำนะคะ จะค่อยๆแยกชั้นกลายเป็นน้ำใส และมีตะกอนอยู่ข้างล่าง ซึ่งตะกอนนี้ล่ะค่ะ ที่เราจะนำเข้าเครื่องรีดตะกอน Screw Press เพื่อกำจัดตะกอนต่อไปค่ะ เริ่มเดินเครื่องปล่อยน้ำเสียเข้าสู่เครื่อง Screw Press ส่วนนี้เป็นสารเคมีที่ต้องใช้ในการรีดตะกอนนะคะ โดยผ่านการคำนวณจากทีมวิศวกรเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อน้ำเสียผสมกับสารเคมีเรียบร้อย ก็จะไหลเข้าสู่ห้องสกรู เข้าสู่ขั้นตอนการแยกตะกอนและน้ำออกจากกันนะคะ น้ำที่ถูกแยกออกมาก็จะไหลลงด้านล่างของเครื่องกลับสู่บ่อเติมอากาศต่อไปค่ะ ส่วนตะกอนก็จะถูกสกรูผลักไปด้านหน้าเครื่องนะคะ ออกมาที่แผ่นเพจซึ่งสามารถปรับความแห้งของตะกอนได้ตรงนี้นะคะ ตะกอนที่ออกมาจะมีความแห้งที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับชนิดของตะกอนค่ะ ตะกอนไม่อุดตัน ใช้แรงงานคนน้อย สามารถทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ